ฉัน เดินทาง มาแสนไกล ห่าง จากความอ้างว้างเดียวดาย มาเพื่อพบแสงตะวัน ที่สาดแสงส่องทาง นำฉันไป ให้ออกเดินทาง ไปให้ไกล ลาลาลา ลา ลาลาลา ลาลาลา ลา ลาลาลา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเมนูง่ายๆทำได้หลังบ้านด้วยนะคะ
ฉัน เดินทาง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไปกับสาย